คู่ต่อไปสนามหนึ่งครับ เตรียมตัวเลยนะครับ Impossible นะครับ จะเจอกับ Pulim and My Friend นะครับ คู่ต่อไปสนามหนึ่งรุ่น สิบหก ปีนะครับ เตรียมตัวด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับ ตัดเก่งมาก หมายเลขแปด หมาเหงาครับฟาว คู่นี้ผ่านไปเหลือเจ็ดนาทีครึ่งนะครับโอ้โหเร็วมากนะแต้ม ไหลกันดีเหลือเกิน บังให้เพื่อนแล้วปล่อยสองเอ้เบอร์หนึ่งครับโดยหมาเหงา เจ็ดต่อเก้า สิบสามครับโดนล้วงไม่เฉยครับแล้วขึ้นแล้วโอ้ยผมว่าแล้วมาเป็นเก้าเก้าก็เปิดด้วยท่าแสลมครับ หลังจากวงนอกมานาน โอ้ยเฮ้ยหลุดครับ เก้าเท่าครับตอนนี้ หมาเหงานี่แรงไปจริงครับ สองแต้มโอ้โห เบอร์หกน้องพี เป็นสิบเอ็ดเก้าโอ้โหหมาเหงากลับมาขึ้นแท่นเฉยเลยครับ มาที่หมาเหงาส่งมาวงนอกเลยครับไม่สนใจแต้มเดียวอืม มาที่คริสเตียน ต้องขอมั่งครับ โดยซุปเปอร์แมน เป็นคริสเตียนอยู่ครับ ม่วงครับคริสเตียนได้บอล เอาเลยครับน้องครับเดินข้ามโอเค
พิทิศครับ พิทิศแข่งรุ่นอะไรอยู่ครับพิทิศ
ยี่สิบปีครับ โอ้โห โอ้โหติดแล้วโอ้ยเป็นสิบเอ็ดเท่าครับลูกนี้ ตัดสินแน่นอนครับก่อนเวลา หลุดมาแล้วก็โอ้ยฟาว
รับดังป่ะเนี่ย
เบอร์เจ็ดครับต้องหยุดด้วยการทำฟาวครับปล่อยให้ยิงจุดโทษครับเข้านี่เรียบร้อยครับจบเกม